สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ ลูกโคที่ผมไปประมูลมานะครับ จากลำพญากลางนะครับ ให้ดูพ่อก่อนครับพ่อนะครับ อันนี้เป็นโคตัวผู้นะครับ LP นะครับ 144/65 นะครับ เป็นลูกของ V8 604 นะครับทับ 7 นะครับ 604/7 นะครับ แล้วก็คือ 604/7 ก็คือ Man of Steel นะครับ Man of Steel ก็จะเป็นลูกของ VL 191/7 นะครับ อันนี้ก็เป็นสายน้ำนมแท้ๆเลยนะครับ สายน้ำนมล้วนๆเลยพ่อนะครับ เป็นลูก Man of Steel นะครับ ที่ไปประมูลมาก็คือพูดง่ายๆเลยครับว่าผมวัดดวงมานะครับ แต่ใจก็คือที่ไปประมูล เพราะว่าเราอยากได้พ่อวัวนะครับ เอามาใช้เองในฟาร์มปีหน้านะครับ อันนี้ก็เลยไปประมูลมานะครับ ซึ่งถือว่าผมถือว่าผมโชคดีนะครับ ตรงที่ว่าเราได้ลูก Man of Steel มาเลยนะครับ สายล่างนะครับ ผมไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมมองว่าโคเอกชนนะครับ โคฟาร์มเอกชนกับโคในหน่วยงานของรัฐนะครับ มันก็คือโคอเมริกันบราห์มันที่ถูก import เข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกัน เพียงแต่ว่าแบรนด์เรานะครับ แบรนด์สายกลม LP เนี่ยนะครับ มันก็ติดแค่ว่าตัวเรานะครับ ใช้คำแค่ตัวเราดีกว่านะครับ ตัวเราคิดแค่ว่ามันเป็นวัวสายกลมสายกลม จริงๆก็คืองัวสายกลมก็คืองัวที่ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันนะครับ แล้วมาเกิดในไทยก็ต้องตีเป็นแบรนด์คนไทย แค่นั้นเองนะครับ น้ำเชื้อที่ใช้นะครับ ก็ถือว่ากรมปศุสัตว์ใช้ดีนะครับ ใช้ Man of Steel เลยนะครับ เป็นลูก V8 191/7 นะครับ อันนี้ถือว่าผมโชคดีมากนะครับ เป็นลูก V8 นะครับ นี่ครับ เห็นไหม พอเป็นลูก V8 ปุ๊บ พ่อเป็นฮัตจิน พ่อเป็นฮัตจินครับ ฮัตจินนะครับ เป็นเซอร์เอเวอรี่แมนโซนะครับเราก็ได้ V8 มาเหมือนกันนะครับ ผมแทบจะได้ V8 มาทั้งสายเลยนะครับนี่มีฮัตจินติดมาด้วยนะครับ ส่วนข้างล่างสายล่างสายแม่นะครับ เป็นลำพญากลาง สายลำพญากลางกับท่าพระนะครับ TP ก็คือท่าพระ นะครับ อันนี้ผมไม่ติดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่า อย่างที่ผมบอกครับว่าความคิดผม ในทัศนะผมมองว่ามันคือ วัวลูกร้อยเหมือนกัน นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ปรับปรุงพันธุกรรมได้เหมือนกันนะครับ เราเริ่มจาก วัว ลูกร้อยเหมือนกัน ต่างกันแค่ว่าความคิด ของเราก็คือเป็นแบรนด์เอกชนกับแบรนด์ของ หน่วยงานของรัฐ ผมไม่ถือนะครับ อันนี้ผมไม่ติดนะครับ ผมถือว่า เพราะมันคือวัวตัวแรกที่เป็นวัวเลือดร้อยนะครับ ที่เป็นชื่อผมเลย เป็นใบของผมเลย นะครับ ผมไม่ติดนะครับ แล้วผมตั้งใจที่จะ ไป ประมูล นะครับวัว ลำพญากลางนะครับ เพื่อเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์อยู่แล้ว ดังนั้นได้อะไรมาผมเอาหมด แต่อันนี้ผมถือว่าผมโชคดีตรงที่ว่าผมได้เป็นลูก Man of Steel มานะครับ ได้เป็นลูก Man of Steel มาเลยนะครับ เรามาดูกันครับ ลูกโคเป็นโคสีเทา นี่ครับ เกิดวันที่ 5 เดือน 5 ปี 65 วันนี้เลยครับ ครบวันเกิดเขาพอดีเลย นะครับ ก็เท่ากับว่าวัวตัวนี้อายุ 1 ปี นะครับวัวอายุ 1 ปีนะครับ แต่ก็ต้องอย่างว่าครับทำใจนิดนึงครับงัว ที่เลี้ยงด้วยหน่วยงานของรัฐนะครับ มัน ก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาใช้ชีวิตในแปลงหญ้านะครับ อัตราการแลกเนื้อ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราเอามา เลี้ยงนะครับ เป็นของเราแล้วนะครับ เรามี โคนะครับ หรือว่าวัวในคอกนะครับ อยู่แค่ 4 ตัวนะครับ ดังนั้นเราสามารถขุนอาหารเขาได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเขาก็โตนะครับ เพราะว่า เนื้อ ทุกส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพื้นท้องแล้วก็ก้นนะครับ ที่ตัวจริงของเขาค่อนข้างยับย่นมาก นะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่ามันมีโอกาสที่จะใหญ่ได้มากกว่านี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงแล้วล่ะนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่ามันคือโคตัวแรกของผม นะครับ ถือว่า เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆในการเลี้ยงวัวนะครับ ปีเข้าปีที่2นะครับ เพราะว่าปีแรกนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยผมบอกเลยครับ ที่ผมไปประมูลเอาโค เอาลูกวัวตัวผู้มานะครับ ปัญหาที่ผมเกิดขึ้นคือผมผสมเทียมไป2ครั้ง นะครับ ผสมเทียมไป2หลอดแล้ว แม่วัวกลับสัตว์ นะครับ ก็คือครั้งแรกผสมไม่ติด ครั้งที่2ผสมไป หายไป6เดือน นะครับ มาร้องกับสัตว์ตอนมีนา นะครับ 6-7 เดือนนะครับที่หายไปนะครับ มากลับสัตว์ประมาณช่วงกุมภามีนานะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปยืม พ่อวัวเลือดร้อยนะครับ เป็นลูกศูนย์เหมือนกันนะครับ ผมก็บอกได้เลยเป็นลูกศูนย์เหมือนกันนะครับ UB 73/62นะครับ จาก พี่ขมนะครับ พี่ชายที่น่ารักนะครับ เขาให้ยืมมาใช้ นะครับ ก็เอามาไว้ที่คอกได้ประมาณ 20 วันนะครับ รอตรวจท้องอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ ประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับ หลังจากกลางเดือนพฤษภาไปแล้วนะครับ 20 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวว่างก็จะนัดหมอเข้ามาตรวจท้อง นะครับ แม่วัว 1 ตัว แล้วก็วัวสาวอีก 2 ตัวนะครับ เพราะว่า ไม่เห็นตอนเขาทับ นะครับ ประเด็นคือไม่เห็นตอนเขาทับนะครับ เห็นตอนที่ มันผิดปกตินะครับ คืออวัยวะเพศหดนะครับ นม ฐานนมตึงขึ้น นะครับ แล้วก็ไม่กลับสัตว์ 3 อย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผม สงสัยนะครับ ว่าอาจจะผสมไปแล้ว นะครับ เลยทำให้ สิ้นเนี่ยครับประมาณวันที่ 21 ไม่เกินสิ้นเดือนเนี่ยครับ เราจะ นัดหมอมาอัลตราซาวด์นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะเก็บไว้ใช้ ปีหน้า นะครับ แล้วก็ที่เอาตัวนี้มาที่เอามาใช้นะครับ เพราะว่า ผมกำลังจะพัฒนานะครับ เริ่มไล่เลย เริ่มไล่จดตั้งแต่ F1 ไปเลย นะครับ เริ่มไล่จดตั้งแต่ F1 ไปเลยนะครับ ถ้า ท้อง ก็โชคดีครั้งที่ 1 ถ้าคลอดแล้วเป็นตัวเมียก็คือโชคดีครั้งที่ 2 ผมก็จะได้งัว F2 ทันทีเลย นะครับ อันนี้เราเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ เนื้อ ของลูกวัวตัวนี้นะครับ ต้องติดตามนะครับ เพราะว่าผมได้เขามาอยู่กับผมนี่ได้ 1 เดือนพอดี นะครับ ได้ 1 เดือนพอดีนะครับ ถือว่า จากวัวผอมๆนะครับ จากวัวผอมๆแล้วตัวอย่างนี้เลยครับ ตอนนี้ มีเนื้อ อ้วนขึ้น นะครับ ก็ ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งแค่เดือนเดียวนะครับ ยังตอบอะไรมากไม่ได้ นะครับ ก็ต้องค่อยๆดูพัฒนาการของ เจ้า LP 144/65 นะครับ เขาชื่อว่า โกโก้นะครับ ลูกชายผมเป็นคนตั้งให้นะครับ ชื่อว่าโกโก้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมาลองดูพัฒนาการของเขาต่อไปนะครับว่า มัน จะไปได้ถึงไหนนะครับ ลูกที่ได้จาก Man of Steel นะครับ ในฤดู หน้าหรือว่าปีหน้านะครับ เขาจะเริ่มเป็นพ่อวัวได้ นะครับ ก็ต้องลองมาดูนะครับว่า ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ ที่ มีลูกสาย Man of Steel นะครับ หรือว่า V8 604/7 นะครับ กับ V8 191/7 นะครับ ก็ลองคอมเมนต์นะครับ ลองแนะนำกันนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผมคือมือใหม่จริงๆนะครับ มือใหม่จริงๆ มือใหม่ที่ค่อนข้างอดทนมาก ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าผมซื้อแม่วัวมาท้องนะครับ แล้วเกิดครบกำหนดคลอดนะครับ ลูกคลอดผิดท่าช่วยไม่ทันตาย ปีแรกตาย ผสมเทียมไม่ติดด้วยนะครับ เสียเวลาไป1ปีนะครับ แต่เราก็อดทนนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมเลี้ยงด้วย เพราะผมรักนะครับ ผมรักในวัวนะครับ ผมชอบวัว ผมรักวัวนะครับ แล้วรักมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ไม่เคยมีวัวเป็นของตัวเองนะครับ นี่คือครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มีวัวเป็นของตัวเองนะครับ เลี้ยงเพราะรักนะครับ เลี้ยงเพราะอยากพัฒนานะครับ เลี้ยงเพราะอยากดูการเจริญเติบโตนะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เอาไว้พัฒนาไปก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเอาไว้พัฒนาก่อนนะครับ ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรงั้นคอยติดตามตอนต่อไปดีกว่านะครับ ว่าอนาคตนะครับ ทิศทางการเลี้ยงนะครับ การทำปศุสัตว์ของผม จะไปในแนวทางที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube นะครับ ชัยชนะ ฟาร์มด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นเพื่อนกันนะครับ เรารักวัว เราชอบวัว ไม่ว่าวัวสายพันธุ์อะไร เราคือเพื่อนกันนะครับ พัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากติดตามฟาร์มผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ